ครับ Thermal Fuse ครับ 10 แอมป์ 250 โวลต์ 172 องศา สามตัวนะครับ แล้วก็คลิปล็อกสองตัวนะครับ คลิปล็อกสองตัว เทอร์โมฟิวส์ ครับ ท่อหุ้ม ตัวล็อก
ยัง
บาทกระแสเงินสดที่เอากำไรบวกค่าเสื่อมประมาณ 8,000 ล้านต่อปี เท่าที่ดูก็ยังเห็นว่ามีกำไรอยู่ กระแสเงินสดก็ยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราฟังเหตุผลจาก
มันไม่เหมือนกัน ใน Shopee มันต้องกดคาไว้ อันนี้มันไม่ต้องกดคา
間違いない。彼女のフルネームはドミナントコード。それをどこで？
มากดติดตามไอจี